ทุกคนสวัสดีค่ะ ชิคเพิ่งตื่นนะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องไมค์นะ ที่หลายคนถามมันทำไมใช่ไหม คือชิคอะใช้ไมค์หลายแบบแบบมากนะ บางทีก็อัดเสียงตัวเองจากในมือถือ บางทีก็ใส่ Smalltalk แต่เอา Smalltalk นั้นน่ะ เอาแบบเอาหูฟังอะไปอัดใส่แบบอีกเครื่องมือถือนึง โหยว่าง คือ ทำซูมบ้างแล้วแต่เสียงมันก็ไม่เหมือนเดิมอะทุกคน แล้วก็คือที่สำคัญเลยก็คือ อย่างเห็นสายไมค์เนี่ยที่ชิคใช้อยู่เนี่ยจะเป็นของโบย่านะ ที่ชิคเคยบอกไว้นะคะ เป็นโบย่านะคะ อ่า W เดี๋ยวนะ สายไมค์ที่ชิคใช้เนี่ย เป็นโบย่านะคะ by ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ มัน มันเป็นสายของไมค์ไวเลสนะ ชิคเอามาใช้แล้ว คือเนี่ยค่ะ ชิคก็ขึ้นคลิปให้ดูนะ มันจะมีคลิปที่แบบว่า ชิคใช้ไวเลสขี่ เสียงมันหายไปนะทุกคน โทษนะคะ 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 โทษนะ คือด้วยความที่มันเป็นไวเลสเนาะ มันใช้คลื่นรับใช่ไหม แล้วเวลาเราขี่อย่างเงี้ย แล้วมันมีแบบบางคนเปิดวิทยุคลื่นแทรกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมดาเลยที่ คือ อ่า พอ พอตัวรับมันอะไม่โอเคแล้วอะ คือเสียงเราจะแบบไม่ได้ยิน เสียงมันก็จะขาดขาดหายหายไปนะคะ เสียงเราก็จะขาดขาดหายหายไปนะ พอเสียงเราขาดขาดหายหายไปอะค่ะทุกคน มันก็จะอารมณ์แบบ ไม่ได้ยินเลย ช่วงคำนั้นที่พูดสำคัญสำคัญใช่ไหม ชีก็พูดนะแบบงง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 งิงไป สรุปเอ้า มาฟังอีกที ตอนแบบ เอาคลิปลงคอมก็หายไปแล้วไม่ได้ยิน ชีก็เลย ใช้เป็นสายไมค์แบบนี้ดีกว่า แต่ว่าของชิคคือตอนที่ชิคลองคือมันเป็นโมย่าไอ้นี่ไง มันเป็นตัวที่แบบธรรมดาค่ะไม่ได้ธรรมดาแต่ยังไม่เคยลองแบบ ตัวอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอาตัวอื่นมาใช้ลองดูว่ามันได้ไหม มันมีเป็นโบย่าอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเป็น สั่งพิธีกรเดี๋ยวชิคเพราะว่ารับสัญญาณดีกว่าเดี๋ยวชิคจะลองเอามาใช้ดูนะ ว่ามันจะ work กว่ากันไหม แล้วเดี๋ยวมา มารีวิวให้ดู ว่าเป็นยังไง เพราะว่าตัวนี้ที่ชิคใช้เออชิคก็เลยว่าเออ ถ้าใช้เป็น wireless ต่อเข้ากับ GoPro มันรับสัญญาณมันไม่ค่อย work แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆตั้งกล้องอ่ะ แล้วแบบข้างหน้าตรงเนี้ย คุยกับตัวเองอ่ะมัน work นะ เสียงมันชัดอยู่ ไม่ได้ออกไปไหนไงชิคก็เลยอืม งั้นเราเป็นใช้สายสายไมค์นี่แหละ สายเนี่ยก็จะชัดกว่า แต่ก็อย่าไปกระตุกมันเชียวนะ แบบ กระตุกแบบพวก หัวอะแดปเตอร์ที่เสียบอะชิคเคย เคยแบบเหมือนลอง ไม่ได้ลองดิ คือ น้องจะขึ้นรถแล้วเราก้าวขาลงจากรถไง แล้วมันเหมือนไปดึงสายไมค์มันกึกนิดนึง แต่เราก็ไม่รู้ไง เราก็คิดว่าคือมันแน่นใช่ไหม แต่มันเคลื่อนนิดนึงก็เสียงก็หายไปในช่วงนั้น นั่นแหละ ก็เลยใช้ไมค์ เป็นอันนี้แทน หลายๆคนอาจจะสงสัยแบบว่าทำไมเสียงไม่เคยเหมือนเดิม เสียงไม่เคยเหมือนเดิมเลย เสียงที่ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วค่ะ หนึ่งสภาพแวดล้อม สองปัจจัยเรื่องแบบอารมณ์นู่นนี่นั่น สภาพอากาศแบบบาบาบาสถานการณ์ที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว อย่างตอนเนี้ยคือตื่นนอน ตื่นนอนเลย เช้าเลย คือแล้วแบบให้ <coughs> คือเป็นแบบเหมือนแบบ คือเหมือน เวลาเรานอน ถ้าเรานอนน้อยๆ นอนไม่พอ เสียงมันจะแหบๆ เจ็บๆคอ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นว่านะ แต่แต่ชิคจะเป็น นั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบ เสียงก็จะประมาณนี้ บวกกับตอนนี้เจ็บแก้มมาก <laughs> เหมือนกัดแก้มตัวเอง ใช่ค่ะ นี่ นี่ก็เป็นแบบการพูดถึงเรื่องไมค์นะ หลายคน อาจจะถามมาเนาะ เพราะว่าชิคใช้แบบ ถ้าเป็นเสียงชัดๆที่เห็นอย่างเงี้ย ถ้าเห็นมีสายพ่วงนี่ก็คือนี่เลย ใช้กับ ไอ้สายไมค์ตัวนี้ แต่ว่าสายไมค์ตัวเนี้ย มัน คือเราไปไหนไกลไม่ได้นะ เราต้องอยู่ใกล้ๆบริเวณรอบรถ ถ้าเราไปเราก็ต้องแบบปลดสายออก บางทีก็มีลืมตัวบ้างนะ ลืมสายไมค์อ่ะ เดินไปสิคะ อ๋อ เราก็เห็นแบบเออ อาจจะแบบงงว่า ทำไมเสียงพี่ชิคเหมือนไม่เหมือนเดิมไปแล้วอ่ะทุกคนเสียงเหมือนเดิมเหรอ คือมันต้องแบบถ้าทำเหมือนเดิมคืออารมณ์ feeling แบบ มันนึงไม่รู้อ่ะบอกไม่ได้ อย่างบางคลิปใช่ป่ะ เสียงชิคมาเพราะว่าอะไรอารมณ์ดีไง โหอารมณ์ดีจัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มเริ่มจะอารมณ์ดีแล้ว เริ่มจะตื่นนิดนึง <laughs> ง่วง ตื่นเช้าเกินโห โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวถ้าชิคลองมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ค่ะยังไงก็ให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะคะสู้ๆนะตั้งใจทำงานนะใครทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาคุยกัน ร้อน ไอ้ยาไฟแดงนานจังเลย เราจะไปเส้นไหนดีเนี่ย รถติดหรือเปล่า ทำไมรถไม่ขยับเลยเรา